สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะฟ้าจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาแกะกล่องกันค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ อากาศก็เริ่มหนาวเย็นขึ้นแล้วนะคะ และในช่วง สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะคะ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ จะมีอุณหภูมิต่ำสุดเลยนะคะ มีอากาศหนาวถึง หกถึงแปด องศาเลยค่ะ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าฟ้ามีกล่องนี้มาค่ะ นี่เลย กล่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นของ maidea นะคะ จะเป็นรุ่น ดี เอส เค สามแปด คิว นะคะ มีคนบอกมาว่าเครื่องนี้นะคะ สามารถทำความร้อนได้เร็วนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อการใช้งานด้วย เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการทำงานกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นของ maidea นะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนขนาดของเขานะคะ ความกว้างตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ส่วนความหนานะคะ หรือว่าจะเป็นความสูงนะคะ ตรงนี้ค่ะจะอยู่ที่ สามสิบสาม เซนติเมตรนะคะ และเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าต้องติดตั้งสายดินก่อนนะคะ ไม่งั้นจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ เขาจะมีไฟตรงนี้ค่ะ จะเป็น อี แอล ซี บี นะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์แสดงไฟสีเขียวเมื่อเราติดตั้งสายดินพร้อมใช้งานแล้ว แต่ถ้าเราไม่ติดตั้งสายดินไฟตรงนี้จะไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ค่ะ แล้วไฟตรงนี้นะคะจะเป็นไฟสีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงว่าเราเปิดเครื่องทำงาน เครื่องกำลังทำอุณหภูมิทำความร้อนอยู่นะคะ และถ้าหากว่าคุณลูกค้าเปิดตัวนี้ที่มีความความร้อนสูงเกินไปนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบห้า องศานะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ เขาจะตัดไฟอัตโนมัติเลยค่ะ ภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีค่ะ และถ้าหากว่าเครื่องตัดไฟแล้วนะคะ จะมีปุ่มรีเซ็ตด้านล่างนี้นะคะ นี่เลย ตรงนี้ค่ะ ลูกค้ากดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้เครื่องเขาเซตตัว เครื่องเขาก็จะทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ และส่วนด้านในนะคะ นี่ด้านในจะเป็นหม้อต้มแบบนี้นะคะ หม้อต้มตัวนี้นะคะ จะเป็นหม้อต้มกิวลอนนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย วัตต์ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ code แสดงการรับประกัน หม้อต้มตัวนี้รับประกัน ห้า ปีนะคะ ส่วนตัวเครื่องอื่นๆ ตรงนี้นะคะ ภายในรับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ และฮีตเตอร์ทองแดงนะคะ เป็นตัวนำความร้อนให้กับหม้อต้มนะคะ เขาจะมีอยู่สองคู่ด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ตัดไฟนะคะ สามารถตัดไฟได้ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีค่ะ และสายไฟตัวนี้นะคะ ที่หุ้มสายไฟนะคะ ตัวนี้เป็นที่หุ้มแบบซิลิโคนนะคะ เพื่อไม่ให้การเกิดไฟไหม้ค่ะ ส่วนระบบทำความร้อนนะคะ จะเป็นระบบไหลเวียนนะคะ ขณะที่เราปิดเครื่องนะคะ ในระยะอันสั้น อุณหภูมิก็ยังคงความร้อนอยู่ค่ะ และเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้นะคะ ยังสามารถป้องกันเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ ด้วยระบบ เอ จี บวกเลยค่ะ ป้องกันการเกิดไฟไหม้ไฟฟ้าช็อตนะคะ ตามมาตรฐาน ไอ พี สองห้า เลยนะคะ จากนี้นะคะเรายังมีฝักบัวแถมให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ฝักบัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับเลยนะคะ นี่เลยสามารถปรับระดับได้ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นของ maidea เครื่องนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ walk in เข้ามาที่ร้านนะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านออนไลน์ตามลิงก์ที่ฟ้าแปะไว้หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งช่องทาง YouTube ของ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการแกะกล่องแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามฟ้านะคะ ว่าอาทิตย์หน้าฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปแกะกล่องชิ้นไหนต่อนะคะ โกลบอลเฮาส์แอร์เย็นชอบเพลินเดินสบาย บ๊ายบายค่ะ